นี่เราจะไปไหว้พระกันนะคะทีมทำบุญค่ะ ขอขมานะ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
สวัสดีค่ะทุกคน Zanita Goes Round ค่ะนี่เราจะไปไหว้พระกันนะคะ กี่วัดไม่รู้ว่า เพื่อนร่วมทริปก็มีบิ๊กกับพี่วีวีนะคะถ้าเรื่องวัดก็คือพี่วีวีคือได้เลย ก็คืออยู่ในถิ่นพี่วีนั่นเองนะคะจริงๆเขาไปไหว้พระกันมา วันนี้น่าจะไปไหว้กันเก้าวัดเข้าไปแล้วสามเราจะมาสมทบต่อที่เหลือนะคะแต่ว่าตอนนี้กองทัพเดินด้วยท้องค่ะมากินข้าวก่อนอยู่ที่ครัวอัปสรอยู่ตรงถนนดินสอนะคะใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โต๊ะคือแบบเรียงกันแบบว่าชิดๆๆมากเลยนะคะเสียงก็อาจจะเป็นดังๆหน่อย Anyway ก็ร้านครัวอัปสรเนี่ยได้มิชลินไกด์มาตั้งแต่ปี
สองพันสิบแปดมั้ง
ใช่สองพันสิบแปดแล้วก็เออติดเลยสิบแปด
มันติดอยู่หน้าร้าน
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
เจ็ดปีแล้ว
แล้วก็ยี่สิบสี่ด้วยใช่ปะ
อ๋อเจไม่แปะไปยี่สิบสี่
ปีนี้เออยี่สิบสี่ไปส่งก็คือเจ็ดปีแล้วนะคะแต่ว่าเราเราอะ save ร้านนี้ไว้นานมากแล้วในสุดเราก็ได้มาค่ะ กินกันเถอะต้มยำกุ้งน้ำใส ไข่เจียวกุ้งสับ อันนี้เซี่ยงไฮ้ขี้เมาทะเลนะคะ ก็คือเป็นเส้นเซี่ยงไฮ้อะใช่ปะนี่ อย่างงี้เส้นเซี่ยงไฮ้หรือว่าสาหร่ายนี่คือเส้นเซี่ยงไฮ้หรือสาหร่ายบอกหน่อย
ไม่แน่น่าจะเซี่ยงไฮ้
โอ้ยเส้นเซี่ยงไฮ้เขียวหวานลูกชิ้นปลากายผัดแห้งค่ะ และสุดท้ายค่ะทุกคนผัดวุ้นเส้น เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ครัวอัปสรเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดสุทัศน์เราจะไป วัดแรกของเราก็คือวัดสุทัศน์นั่นเองนะคะเนื่องจากว่าเราจะไปไหว้กันหลายวัดใช่ไหมถ้าจะไปซื้อดอกไม้แบบทีละวัดทีละวัดเนี่ยบอกตรงๆว่ามันแพงนะคะฉะนั้นก็เลยไปซื้อดอกไม้มาก่อนเออแล้วค่อยเอา ไปแต่ละวัดแต่ละวัดอย่างนี้ พูดแล้วงงไหมงงนะอืม เออเอสุมาทุกคนเข้าใจ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชมหาวิหารนะคะหรือว่าเราเรียกกันว่าวัดสุทัศน์นี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปดนะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล มีจุดเด่นเลยก็คือ นี่เลยค่ะทุกคน เสาชิงช้า นี่สีแดงเป็นจุดเด่นนะอยู่หน้าวัดสุทัศน์เลยค่ะ ที่นี่ต้องใช้ดอกบัวห้าดอก เทียน
ขอขมากรรม
เทียนห้าธูปห้าแล้วก็เงินห้าบาท ขอขมากรรมนะฮะ ไปกันค่ะ
อันดับแรกนะคะ จุดเทียนแล้วก็เอาไปวางก่อนเลยค่ะ
เล่มสุดท้าย หลังจากเทียนเสร็จแล้วก็คือธูปห้าดอก เสร็จแล้วก็ไปเอาบทสวดขอขมานะ เป็นขนาดประมาณน่าจะ เอ สาม นะคะ สี่หน้า แล้วเราก็มาหาที่นั่งเลยค่ะ สวด
พอสวดเสร็จนะคะ ก็เอาบทสวดไปเก็บ แล้วก็เดินเข้ามาข้างใน เอาดอกบัวห้าดอกเนี่ยมาปักเอาไว้ในกระถางค่ะ จากนั้นก็เตรียมเงินห้าบาทไว้ให้พร้อมนะคะ แล้วก็วางไว้หน้าพระพุทธรูปค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอขมากรรมนะคะสำหรับวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ ก็เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยจนถึงสามทุ่มเนาะก็ถือว่าดึกพอสมควรเลยนะคะ แต่ถ้าพูดถึงวัดสุทัศน์เนี่ยคนก็จะนึกถึงเปรตวัดสุทัศน์ใช่ไหมความจริงแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์อะไรนะคะ แต่เขาก็ว่ากันว่าที่เขาอาจจะเป็นการแบบมองผิดก็ได้ เพราะว่าหน้าวัดสุทัศน์มีเสาชิงช้าที่เห็นว่าเป็นเปรตอาจจะเป็นเพราะว่าตอนสมัยก่อนนะคะมันมืดไงก็เลยมองเสาชิงช้านะคะ ผิดไปนึกว่าเป็นเปรตนั่นเองค่ะ เอนี่เดี๋ยวจะ move ไปที่วัดต่อไปเลยนะ ตอนนี้บ่ายสามแล้วไม่รู้ว่าจะไปทันไหมนะคะ ว่า destination ต่อไปของเราเราจะไปวัดพระแก้วค่ะ ใครที่มาวัดสุทัศน์ต้องระวังดีๆนะ เพราะว่ามีหลายคันก็คือโดนล็อกล้อ
เนี่ย
เต็มไปหมดเลย
ล็อกหมดเลย นี่ก็โดน <laughs> ไม่รอด
โดนทั้งเส้นน่ะต้องต้องจอดดีๆนะคะ
ห้ามจอดฝั่งวัดอ่ะ
และ destination ต่อไปของเราก็คือมาถึงแล้วนะคะ กับพระแม่ธรณีบีบมวยผม ให้นึกถึงภาพของแอนโทเนียโฟซิลซอยแอนโทเนียพูดว่าอะไรนะ
ซอยแอนโทเนียโพซิลเป็นอะไรวะ represent ตนตัวไตแลนเดีย
เออ ซึ่งตอนนี้บูรณะอยู่นะคะ
ตอนนี้ก็คือทุกคนเตรียมอุปกรณ์นะคะ มากับพี่วีก็คือเชื่อใจได้เลยของพร้อมนี่น้ำดงน้ำแดงพวงมาลงพวงมาลัยธูปเอ่ยอะไรเอ่ย
มาเนาะว่าทำไมถึงต้องไหว้แบบน้ำแดงใช่ปะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่า
เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาไหว้คือไหว้เลือด แล้วสมัยเนี้ย เราก็จะไปเอาเลือดอ่ะ มาไหว้มันก็จะดูอะไร เราก็เลยใช้สัญลักษณ์คือน้ำแดงแทนนั่นเองค่ะ เอ
อืมน้ำกระเจี๊ยบแทนได้ไหม
อ ได้อะไรก็ได้แดงๆอ่ะได้ได้เลย
อื ม
งงไหมล่ะทำไมเขาถึงไม่ไหว้น้ำเขียวน้ำแดงไอ้ยไหว้น้ำเขียวน้ำสไปซ์
เออน้ำแดงเท่านั้นต้องสีแดงเท่านั้น
น้ำแดงเท่านั้น ใช่ไปเลย คือเหมือนตอนที่พระพุทธเจ้าอ่ะ นั่งสมาธิแล้วมีมารผจญใช่ไหมพอมีมารผจญเสร็จแม่ธรณีก็เลยบีบน้ำอ่ะลงเพื่อขจัดมารก็คือเหมือนประมาณว่าไหืว้แบบว่าอะไรที่แบบติดขัดหรือมารผจญมาอะไรเงี้ยก็คือให้แบบบอกพระแม่ธรณีผ่านพระแม่คงคาลงไปเลยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าใช่ อ ม และต่อไปเราก็จะไปศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะคะก็อยู่ใกล้กับศาลฎีกานี่แหละ
ขั้นตอนการไหว้ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะคะ มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกันค่ะ โดยในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เป็นการสะเดาะเคราะห์ เจนขออนุญาตนะคะ ไม่ได้ทำขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกันค่ะ อันดับแรกเลยเมื่อเรามาถึงนะไปที่หอพระพุทธรูปก่อนนะคะ ไปกราบสักการะพระพุทธรูปพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะถวายดอกบัวหนึ่งดอกโดยที่ไม่จุดธูปจุดเทียนนะคะ ที่หอพระพุทธรูปนี้เราสามารถใส่บาตรพระประจำวันเกิดก็ได้นะคะ ใส่บาตรนี้ก็หมายถึงการหยอดเงินนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะมาที่ศาลาถวายเครื่องสักการะนะคะ ชื่อก็บอกตรงๆตัวเลยก็คือมากราบสักการะองค์หลักเมืองจำลองค่ะ ที่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะถวายธูปเทียน แล้วก็จะมีการปิดทองด้วยนะคะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือผ้านะคะ ปกติถ้าสมมติว่าเรามาซื้อที่นี่ใช่ไหมเราจะได้แค่สามสี แต่ถ้าเราเตรียมมาเองนะคะ ความยิ่งใหญ่นะคะคือเราได้เจ็ดสีเลยจ้าอันนี้คือเอาไปผูกศาลหลักเมืองนะคะ
โอ้เราซื้อเองคือได้เจ็ดสี
ใช่เราซื้อ
ซื้อที่นี่ได้สามสี
ใช่เราซื้อ
แล้วก็ไปผูกศาลหลักเมืองค่ะ
ไม่ว่าเราจะเตรียมผ้ามากี่สีกี่ผืนนะคะ ก็ผูกพร้อมกันไปเลยนะคะ ที่องค์หลักเมืองจำลองค่ะ หลังจากเราผูกผ้าเสร็จแล้วก็เดินไปอาคารที่อยู่ด้านหลังเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระหลักเมืองของจริงของแท้แล้วนะ ที่นี่เนี่ยงดการจุดธูปเทียนแล้วก็ปิดทองนะคะ เราจะถวายเพียงพวงมาลัยเท่านั้นค่ะ
ต่อไปก็จะไปศาลเทพารักษ์นะคะ ก็ต้องใช้พวงมาลัย ห้าพวง
ที่ต้องเตรียมพวงมาลัยถึงห้าพวงนะคะ เพราะว่าเราจะสักการะองค์เทพารักษ์ทั้งห้าค่ะ อันได้แก่พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรี พระเจตคุปต์ และพระหอกลองค่ะ
เราจะไปไหนกันต่อ Let's go to วัดโพค่ะ นี่ก็คือวัดพระแก้วนะคะ แต่ว่ามันปิดแล้วมันปิดบ่ายสามครึ่ง ตอนนี้สี่โมงกว่าแล้ว กระทรวงกลาโหม จริงวัดโพไม่ได้อยู่ไกลมากแต่เราเหนื่อยและดูแดดข้างหลังก่อน ดูแว่นพี่ก่อน
แว่นเปลี่ยนสีไปแล้ว
ก็ไม่เข้าใจนะคะ คือคนไทยไม่ค่อยนั่งตุกๆเพราะมันคือความลำบาก แต่ต่างชาติชอบนะคะ ดูด้วย หัวก็ปึงร้อนด้วย คือไง
ใช่
นั่ง
ต่างประเทศไม่มีไง
และนั่งคือที่สำคัญต้องระวังกระเป๋า เพราะว่าสายกระเป๋าปุ๊บ
บิว
โชกเลยนะคะ ไหมคะหัว
หัวไปแล้วอ่ะ
สีฟ้าล่ามหาสมุทร
วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชมหาวิหารเนี่ยที่จริงแล้วเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในวัดที่ใหญ่และก็เก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพมหานครอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้เข้ามาในวัดโพแล้วนะคะ วัดโพก็ คนไทยเข้าฟรี ชาวต่างชาติเสีย สามร้อยบาทนะคะ
ในวัดโพมีไฮไลท์หลายอย่างมากหนึ่งในนั้นก็คือพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลนะคะเป็นมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่งถึงสี่นั่นเองเป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่สี่องค์ค่ะเป็นแบบเจดีย์ย่อไม้สิบสองนะประดับด้วยกระเบื้องเคลือบค่ะมีลักษณะแบบว่าสวยงามถ่ายรูปได้หลายมุมมากแล้วสีสันของวัดเนี่ยมันก็จะตัดกับสีของท้องฟ้านะคะแต่มันกลับดูเข้ากันได้ดีค่ะแล้วมองไปทางไหนเนี่ยก็สวยไปหมดเลย หนึ่งในไฮไลท์ที่มาวัดโพแล้วจะพลาดไม่ได้เลยก็คือพระไสยญาติหรือว่าพระนอนนะคะเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศเลยค่ะ
เข้าไปไหว้พระนอนกันนะคะ ต้องถอดรองเท้าแล้วก็เดี๋ยวเอาถุงนี้ถุงสีเขียวนี้ มาใส่รองเท้าของเรา ด้วยแล้วก็เอาไปด้วย
ลักษณะพิเศษของพระไสยญาติหรือว่าพระนอนที่วัดโพนะคะก็คือมีการประดับมุกภาพมงคลหนึ่งร้อยแปดประการที่พระบาทค่ะบอกได้เลยนะคะว่าฝาผนังเนี่ยก็ไม่ได้ธรรมดาเลยนะกำแพงด้านในนะคะก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังแสดงภาพวิถีชีวิตของชาวไทยในสมัยก่อนค่ะต้องบอกว่าเราต้องระมัดระวังหน่อยนะคะอย่าเผลอเอามือไปจับล่ะเพราะภาพเหล่านี้จะได้อยู่ได้นานๆค่ะ ที่ด้านหลังพระนอนนะคะก็มีบาตรเล็กๆนะคะเรียงไปจนถึงประตูเลยที่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่บาตรได้นะคะเป็นเหรียญค่ะเงินเหรียญนั่นเองค่ะ
เรามากรวดน้ำกันค่ะเราอยู่ที่วัดโพนะคะ
แล้วก็มากรวดน้ำ
เราก็ต้อง มากรวดน้ำวัดโพวัดโพนะคะการกรวดน้ำเนาะทุกคนก็จะมีความเชื่อว่าพอเรากรวดเสร็จใช่ปะแล้วเราก็จะไปรดแบบกระถางต้นไม้หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ปะแต่จริงๆแล้วอ่ะการกรวดน้ำอ่ะ ที่ดีก็คือไม่รู้นะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะขึ้นไปเลยนะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็คือเรารู้สึกว่าเราต้องกรวดที่หรือว่าไปรดกรวดที่แบบต้นไม้ใหญ่ ที่ว่ามีเทวดารักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การกรวดน้ำเราก็จะบอก
อืม
พระแม่ธรณีผ่านพระแม่คงคาไปอย่างนี้เนาะก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ ก็อันนี้ส่วนตัวเชื่อแบบนี้ก็เลยทำแบบนี้ก็จะมาทำแบบต้นไม้ใหญ่ค่ะ
อืมจะเป็นคล้ายกันจะกวดเป็นถ้วยก่อนแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องก็ต้องมาเทใส่ต้นไม้ใหญ่เหมือนกัน
เออ เวลาไปรดอีกทีหนึ่งใช่ไหมเออต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ใช่ว่าหมาแมวเยี่ยวไงประมาณนั้นน่ะคือมันต้องแบบผ่านก็คือจะแบบท่องเหมือนแบบ
ต้องต้องมีลูกขัดเทวดา
ใช่
สัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนรโสยะถาวนิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภะ
ว่าพระมาเองเลยนะคะเดี๋ยวส่วนเราจะกรวดน้ำนะคะเป็นความเชื่อนะคะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่า ไม่ดีด้วยไม่ถูกด้วยอะไรเงี้ยแต่ต้องทำงานร่วมกันเนาะเราก็กรวดนะคะแล้วก็ เรียกชื่อนามสกุลเขานะคะเจ็ดวันนะคะสิ่งร้ายจะกลายเป็นดีไม่เชื่อลองไปดูนะคะ จะกรวดให้ใครนะคะชื่อนามสกุลเจ็ดวันค่ะ
สำหรับวัดโพนะคะ หรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชมหาวิหารเนี่ยก็เปิดทุกวันนะคะ แปดโมงครึ่งจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยค่ะ
ก็ มีคอนเทนต์อีกแล้วนะคะแต่ว่าไม่ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะณจุดๆนั้นคือนึกอะไรไม่ออกจริงๆก็คือว่าพอเราออกมาจากวัดเนี่ยก็เห็นว่าเอ้ย ยางรถมันแบนก็เลยเออเดี๋ยวไปเติมลมก่อนปรากฏว่า ยางคือแบบ แตกเลยนะคะไม่ใช่รั่วมันคือแตกเลยก็เลยเปลี่ยนโยงเป็นยาง แล้วก็ขับมาต่ออีกนิดนึงเพื่อที่จะมาซื้อปลาแล้วก็อาหารปลาไปปล่อยค่ะน่าจะอยู่ประมาณเทเวศมั้งพี่วีบอกไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้ คือที่ไหน
มีปลาเอยกบเอยให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วแต่ละตัวเนี่ยก็เหมือนกับมันจะมีความหมายเนาะไม่เหมือนกันนะคะ แต่เท่าที่ดูมานะจุดๆนี้นะ ไม่ควรจะปล่อยปลาดุกนะคะ เพราะปลาดุกเป็นปลาเอเลี่ยนค่ะ มันจะกินปลาเล็กแล้วก็ทำให้ระบบนิเวศพังด้วยค่ะ เราเลือกปล่อยปลาหมอกันคนละถุงนะคะ ปลาหมอเนี่ยมีความหมายว่าสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ
ซื้อปลากับขนมปังแล้วจะไปปล่อยปลาที่ไหนเหรอคะพี่วี่
ที่วัดราชาค่ะ
มันคือแสงเฮือกสุดท้ายค่ะทุกคนเพราะรถติดมาก จากตลาดที่ซื้อปลาจนมาถึงนี่ไม่น่าเชื่อว่าครึ่งชั่วโมงได้ปะ ได้เลยอุ้ยวิวเจ้าพระยาตรงนี้สวยมากอันนั้นสะพานอะไรสะพานพุทธหรอสะพานอะไรอะ พระรามแปด ทีมทำบุญค่ะ
เอ
ที่จริงอะซื้อขนมปังมาจะให้อาหารปลาด้วยนะคะ แต่ว่าโยนไปปรากฏว่าขนมปังก็คืออยู่เป็นปกติสุขดีปลานอนหมดแล้วจ้า Anyway ก็ that's it for today นะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ตอนหน้าเนาะดูว่าเจจะพาไปไหน พาไปกินอะไรใน Zanita Goes Round ค่ะสำหรับนี้เราไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายพร้อมกับเรือและไฟเปิดแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ